วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายเกษมสันต์ เครือเจริญ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ นางพวงทอง โชคบุญเจริญ ผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ กองนิติการ กองคุ้มครองแรงงาน และสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กลุ่มงานมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศ เข้าร่วมประชุมหารือกับกลุ่มสมาคมสัตว์ปีก ณ ห้องประชุมสมาคมผู้ผลิตไก่เพื่อส่งออกไทย อาคารธนิยะ ถนนสีลม กรุงเทพ กรณีกลุ่มสมาคมได้มีหนังสือนำเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พิจารณาปรับปรุงหรือออกกฎหมายเกี่ยวกับการสะสมวันหยุดประจำสัปดาห์ และเลื่อนไปหยุดเมื่อใดก็ได้ แต่ต้องอยู่ในระยะเวลา 8 สัปดาห์ติดต่อกัน และการขยายเวลาพักระหว่างการทำงานในวันหนึ่งเป็น 4 ชั่วโมง สำหรับลูกจ้างที่ทำงานในฟาร์มสัตว์ปีก ซึ่งกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ และกลุ่มงานมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศ สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน จะนำประเด็นดังกล่าวไปหารือกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ว่ามีประเด็นที่ขัดต่ออนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือไม่อย่างไร เพื่อประกอบการพิจารณาต่อไป